ก็คือปกติผมก็เป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์เซบาอยู่แล้วเป็นครอบครัวเซบาอยู่แล้วครับก็คือผมเป็นเป็นพรีเซนเตอร์ของโฟมล้างหน้าเซบาครับแล้ววันนี้ได้ข่าวว่าเขาเปิดตัวครีมแดดใหม่ซึ่งพรีเซนเตอร์ก็เกียร์แกสไลเดอร์เลยนะก็ได้มาร่วมเย็นดีครับกับพี่บุญเุษแล้วก็พี่ปูค่าววันนี้ครอ,อ,อบครัวเราอุดอเป็นไงบ้างโอ้ปูทำงานทำงานกันแบบชิวๆสบายๆครับแล้วตัวเราล่ะคะคือตอนที่ อ๋อก็ค,คือผมเป็นเบนเชนเตอร์คือเป็นครีมเ,เ,เ,เป็นโฟมล้างหน้าข้าวาสาบผิวหน้าครับผมซึ่งตัวนี้คือได้ลองใช้มาก่อนแล้วเนี่ยคือนานมากแล้วแล้วก็มีโอกาสได้ว่าเปิดตัวช่วงที่ผ่านมาเดือนสองเดือนแล้วครับที่เบนเชนเตอร์ครับที่แตเป็นยังไงบ้างคะคนใช้คนใช้ตามเยอะมากก็คือหลังจากที่ผมเปิดตัวปุ๊บแล้วก็รีวิวอย่างเต็มที่แล้วก็ใช้เองผ่านกล้องผ่านสื่อโซเชียลตลอดเนาะ คนก็ใช้ตามเยอะมากแล้วก็รีวิวตามแบบว่าใช้โควิน่าตามพี่บ้านพี่เลแล้วนะอะไรเงี้ยนะครับโอเคสำหรับใครนะครับผมที่อยากใช้โควิดน่าดีๆนะครับผมแนะนําเลยโควิน่าเซวาคือตรงนี้คือมันจบมากเพราะว่าอะไรหนึ่งเลยไม่ต้องใช้คินซิ่งสองเลยไม่ต้องวุ่นบายเสียเวลากันเยอะแยะนะครับผมสามประหยัดเวลาแล้วก็ราคาดีมากนะครับผมลองซื้อ,อ,อลองไปซื้อแล้วก็ลองไปใช้กันดูนะครับผมแล้วก็วันนี้ฝากติดตาม ครีมกันแดดตัวใหม่ด้วยที่จะเปิดตัวในวันนี้ครับคดีไหนบ้างฮะคดอครามงกาะนที่เคยพูดไปเนาะที่งานก็ตอนนี้ยังอยู่ขั้นตอนของการรอคิวขึ้นอยู่ครับก็คือสารนัดแล้วแต่ว่ารอวันนัดจะเป็นเดือนกรกฎาคมเดือนหน้าครับ เหมือนเหมือนโทรมาแค่แจ้งว่าได้รับได้รับหมายได้รับหมายหมายสารแล้วเนาะแต่ก็ไม่ได้เคลียอะไรเขาก็ประมาณว่าให้ไปเคลียร์กันที่ศาลที่สารเลยอะไรอย่างเงี้ยครับคือเขาโทรมาเพื่อที่จะบอกว่ารับราบแล้วใช่โทรมาอยู่ว่าโอเคได้รับกระดาษแล้วที่ที่ทนายื่นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ไก่เขาต้องถามว่าเออเขาถามว่าต้องการอะไรหรอเราก็เลยก็ต้องการตามที่เรารีนรายการไปเลยในในหัวข้อเลยเขาบอกว่างั้นก็เอาตามนั้นเลยไปคืยในศาล คือเขาก็ไม่ได้มีแบบท่าทีว่าจะทำให้เราสึกว่าอายอมกันได้ไหมจะไม่ต้องไปถือเครื่องพิสตาอะไรแบบนี้มีมีรลกษาแบบนั้นไม่เหมือนไม่มีอะไรที่เราได้ฟังเลยคือมีแต่ยักคือเขาปัดเข้าสารมาเลยปัดเข้าคุยในสารมดเลยวันนี้เรายังไม่เจอรูปปกติไปล่าสุดเมื่อสัปดาห์ก่อนก็ก็ไปถึงแล้วลูกก็ไม่อยู่บ้านครับเพราะว่าตอนนั้นน่ะคือ เหมือนเรารู้ว่าลูกจะกลับวันนี้ใช่ไหมเราก็เลยวางแผนจะไปหาลูกมันเป็นวันที่หนึ่งหรือวันที่สองนี่แหละทีนี้เราเรารู้ว่าลูกจะกลับวันนี้เราก็เลยตั้งใจจะไปหาพอไปถึงเขาก็บอกว่าไม่ได้กลับแล้วนะวันศัดไปเขาดึงกลับเราก็เลยไม่ได้เจอลูกครับก่อนไปเราได้มีการโทนนะหรือว่าโทรหานกอนไหว่าแจ้งครับแจ้งอยู่ว่าก็คือผมมีคิวงานแสดงอยู่ที่จโสธรอยู่แล้ววันนั้นแล้วก็ผมก็แจ้งว่าจะไปหาลูกนะจะกลับมาถึงกี่โมงเขาบอกว่ามาถึงตอนเย็นคืออันนี้คุยกันก เขาก็เปลี่ยนเขาคำมาว่าไอ้สงคำมาว่าไม่ได้กลับแล้วเดี๋ยวเป็นกลับพรุ่งนี้แล้วกันอะไรแบบนี้เออเราก็ตกใจแต่ไม่เป็นไรเราก็โอเคเดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ลูกอยู่กับป้าครับป้าซึ่งเป็นพี่สาวของอดีตภรรยาการที่คุณลูกเปลี่ยนใจไม่กลับวันนี้แล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมีมันมีการเรารู้สึกก็รู้สึกค่อนข้างทําใจทุกเวลาอยู่แล้วว่าบางทีอาจจะเขาอาจจะมีธุระด่วนหรือเปล่าแต่ว่าความตั้งใจของเราคือ เรามีข้อความในการคุยกันว่าลูกจะกลับเวลานี้นะประมาณถึงประมาณช่วงเย็นๆของวันนี้ของวันพรุ่งนี้แล้วบอถึงวันมาก็ไม่ก็ไม่เห็นมาอะไรเงี้ยเราไม่ได้พดเการขิดกันอะไรเราไม่ได้พูดเป็นการขีดกันอะไรนะฮะเราไม่ได้พูดเป็นการขีดกันการติดกันอ๋อผมไม่รู้ว่าเป็นผมไม่รู้ว่ากีดการหรือเปล่าแต่ว่าแล้วแต่คนจะพิจารณาเอาเองผมก็ไม่กล้าพูดเต็มปากอะไรอย่างนี้นะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะผมก็ตกใจอยู่ว่าไม่ได้มาแต่ก็โอเคไม่เป็นไรเพราะว่า มันเกิดผม11-12ไปตุลาผมจะมาลัาูกอยู่แล้วฮะตามปากติแล้วจะได้เจอลูกป,ป่อยขนาดไหนแล้วตอนนี้เองมันมันมน้อยไปไปมากคือบางคนออาจจะบอกว่าทําไมวันที่ลูกอยู่ถึงไม่มามแล้ววันลูกมาอยู่ทาไมต้องรีบรน,นมามให้เป,เป็นเรื่องเป็นราวก็คือมันไม่ใช่นะก็คือวันที่ลูกอยู่ผมก็ไม่ว่างแต่วันที่ผมจะไปอ่ะก็คือนัดกันแล้วอาจจะแบบแจ้งแล้วแล้วเราก็รับทราบว่าลูกจะกลับมาถึงอะไรเงี้ยครับอืมคืนอนานๆทีจะได้เจอลูกครั้งหนึ่งใช่ ก็แอบก็แอบมีความหวังว่าจะได้เจอลูกอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลาที่เจอกันทีอยู่กับลูกนานเนี่ยก็กลางวันทั้งวันเลยครับถ้าไปครั้งหนึ่งแต่ว่ารอบนี้วันที่11เ,เนี่ยก็แจ้งเขาว่าจะไปรับลูกอีกครั้ง11มิถุนายนนี้นะคะรับผมก็หวังว่าจะได้ใช่ไม่มีธุระด่วน,นดอ,ดอีกเผื่อใจไว้ไหมว่าเขาอาจจะแบบไม่ว่างเผื่อใจอยู่แต่ว่าเราแจ้งออกสื่อขนาดนี้แล้วก็คง ใช่ผมจัดวันเกิดวันที่12ในโรงแรมเลยก็คือเชิญแขกเชิญพี่ๆในเพื่นอนๆในวงการไปเยอะอยู่ก็ก็มีการอะไรแบบชัดเจนออกโซเชียลว่า12นังจากวันเกิดนะจะมีลูกไปด้วยจะมีเพืพ่อนๆไปด้วยอะไรแบบนี้ครับแล้วก็จะไปจับจะไปรับลูกก่อนหนึ่งวันอยู่11แล้วก็แจ้งข,งขงรับทราบมาด้วยนะการได้เอลูกน้อยน่ะค่ะน้อยมากๆาตัวเรื่องควานมผูกพันความใกล้ชิดไหมที่แบบอาจจะหายไป ก็กลัวอยู่ครับเรื่องของความใกล้ชิดเนาะก็คิดอยู่ว่าลูกจะจะจะไม่สนิทเราเหมือนเดิมจะแบบไม่คุ้นเคยลูกชายเขาเล็กเพิ่งหนึ่งปีเนาะผมคิดว่าลูกชายเขาเล็กเนี่ยน่าจะต้องใช้เวลาในการเข้าหากับลูกอีนิดนึงอยู่เพราะว่าเราห่างแต่ลูกเดือน2เดือนแล้วแล้วมันเป็นช่วงที่เขากำลังจดจําพอดีแต่คพ่อพ่อลูกยังไงมันก็เป็นสายเลือดผมว่ามันยังไงมันก็จูนง่ายอยู่ครับนอกแอกจากเซอนากันแล้วแบบผู้สื่อข่าวของข่าวที่ว่าพอ่อยขนาดไหนก็ก็ยังโชคดีอยู่ที่ นายิตาเขาอายุสี่ขวบแล้วเพราอายุสี่ขวบแล้วทีนี้คือเขามีการทัวร์วิดีโอคอลเป็นมีการถ่ายรูปเป็นบางครั้งเขากดโทรมาหาเราแต่ช่วงหลังมาไม่ค่อยได้ไม่เห็นได้โทรมาแล้วพ่อก็จะลองโทรไปหาอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงเดือนก่อนอ่ะโทรตลอดนะแล้วครูที่โรงเรียนก็มีเสียมาหาว่านายิตาพูดถึงพ่อตลอดเลยที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เขาโทรโทรโทรมาหาเราหรือว่าเราโทรไปหาเขารับทุกครั้งที่มาอ่าหมายถึงว่าเราอะเราโทรไปหาเขาเขารั บางทีก็ไม่นับบางทีเขาอาจจะไม่บ้างเรื่ไงไแต่ไม่รับก็มีเยอะอยู่แล้วก็รับก็มีคิดว่าการที่เขาไม่นับในช่วงเวลามันมันมเกิดจากการที่เขายุ่งเรียนหรืออะไรอยู่หรือว่าเป็นเพราะว่าโทรศัพท์มืือถูแม่หรืออะไรอย่างี้ก็อาจจะอาจจะยุ่งอยู่หรืออาจจะไม่สะดวกหรืออาจจะมีเหตุจำเป็นพี่จะไงบอกเขาไว้ใช่ครับผมคิดว่าาจะมีเหตุจำเป็น อ๋อพ่อมารับหนูหน่อยอะไรเงี้ยพ่อเมื่อไหร่จะมารับหนูมารับหนูตอนนี้เลยนะอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวพ่อไปนะพ่อพ่ออยู่ต่างจังหวัดอยู่พ่อทํางานอยู่นะเพื่อนหนูทุกวันนี้รู้อะไรครับอธิบายบอกเขาแล้วแล้วเวลาที่เราไปหาลูกอะหาตามที่เรานัดกับลูกไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ไม่ได้เจอหน้าลูกแล้วเราบอกกับลูกเหตุผลอะไรเพราะว่าจะเข้าใจผิดก็ได้เป็นพ่อเทเรล้ออ่ะเอออาจจะแบบนั้นใช่เขาก็จะมีอยู่ว่าทําไมพ่อไม่มารับหนูเลยพ่อไม่อันนีหนูเลยแต่เราก็ คิดว่าเรามีเหตุผลที่จะบอกเขาได้อยู่ก็อาจจะบอกวันที่เราเจอกันอีกทีนึงว่าเออพ่อไม่ได้มาเพราะอะไรนะอะไรเงี้ยเพราะเขาจดจำแล้วนะครับสี่ขวบเขาจดจําแล้วออขออนงเค์คอปเตอร์องค์คอปเตอร์เป็กังบ้างฮะอ๋อ,องค์คอปเตอร์ก็เป็นศิลปินเด็กคนหนึ่งที่อยู่ในค่ายโตเกียวมิวสิกศิลปินหนึ่งคนที่อายุ10กว่าปีซึ่งที่เราพักงานเขาหนาคือ เรื่องรด้วยความไม่พร้อมเรื่องน้องน้องก็ไม่สบายด้วยเพราะน้องก็อากจะมีอาการสมาธิสั้นแล้วก็ไม่มีใครดูแลน้องได้ในการเดินทางคอมันล้นจนเกินล้นบริษัทเราก็ให้ประชุมกันว่าโอเคน้องควรที่จะพักไปโรงเรียนนะอะไรเงี้ยเราควรจะหาทางออกให้น้องดีกว่าไม่งั้นน้องจะโดนดราม่าตลอดเพราะว่ามีคนถ่ายคลิปตลอดเนาะเป็นเวลาน้องแบบแสดงกิริยาไนเรียกไม่โอเคมันก็ออกภาพมันออกไปอ่ะเราเป็นห่วงน้องเราให้น้องพักก่อนตอนนี้น้องอยู่ค่าหรือว่าอยู่บ้านเองตอนนี้น้องอยู่กับ คุณพ่อของน้องแล้วครับแต่ว่าค่ายก็มีห้องน้องเหมือนเดิมนะไม่ได้ไม่ได้ให้น้องออกจากค่ายเพราะว่าบางทีน้องมาทํางานที่ค่ายทําเพลงออกอัดเพลงอัดเอ็มวีอะไรเงี้ยก็ได้มานอนอยู่<ม>ก็คือยังไปมาอยูไไไไ่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนอื่นยังเป็นศิลปินของเราอยู่<ม>เพียงแค่แบ่งเวลาการทํางานมากขึ้นเองี่น้องต้องพักงานไปนานขนาดไหนคะพักไปเรื่อยๆจนป่าจะพร้อมในการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นเพราะว่าคําว่าเด็กเนาะ เด็กไม่ได้น่ามันไม่ได้นมันไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคนน่ะคือบางคนเขาไม่ได้ชอบเด็กเอ่อพื่อเร่องงานเขามาที่เข้ามาทํางานเขาไม่ได้มาดูแลเด็กเราก็ต้องเข้าใจคนอื่นหรือว่าบางทีไปซุกซนใสแผนกอื่นเราคว้าเขาลคาญเราก็เลยเอ๊ะเราต้องแยกแบ่งแยกให้มันชัดเจนเรื่องเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็น้องจะมาเฉพาะคอนเสิร์ตออนไลน์ที่อยู่ในสตูดิโอเท่านั้นถ้าเดินสายออกต่างจังหวัดเนี่ยคือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ให้น้องไปเพราะว่าไม่มีใครดูแลน้องครับ เก่อนน้านไ้เห็นเราตอบขาา่าวกันข่าวคือดราม่าอยู่ประโยคนึ่งแบบว่าไม่ห่วงตัวเอก่อนเธออะไรเงี้ยก็มีหลายคนที่แบบเออพูดแรพูดจริงพูดจริงฮะบางทีผมพูดจริงเลยว่าลูกคุณอยู่ที่บ้านกินข้าวกบบอะไรใช่ไหมวันนี้คุณเป็นห่วงศิลปินศิลปินอะผมดูแลให้อยู่แล้วเพราะว่าน้อง็อายุต่ำกว่า18ผมดูแลแล้วกินข้ารอยังอบนะ้ผมดูแลแต่บางทีศิลก็มาก้าวไก่จนเกินลิมิตของการคาว่าเป็นเอก็ก็ได้ตอบไว่าถามตัวเองก่อนวากินข้าวแบอะไร ลูกกินข้าวหรือย,ายาังอยา่าอย่าเกินขอ,อบเขตจนให้ศิลปินเรามันเสียคนนะครับ<ส>ก็เลยตอบไปผมว่าไม่แรงนะเป็นความจริงจริงแสดงว่าถ้าอะไรทีเกินขอ,อบเขตเรามานันต้องตัดใช่เพราะว่าถ้าเราอวยเกินไปไอ่ะศิลปินจะเสียคน FC ก็เอาแต่ใจอยากให้คนนี้เป็นอย่างนี้อยากให้วันนั้นเป็นอย่างนั้นผมว่ามันก็เกินไปครับคุณเริถามว่าจะมีอโพสต์เกี่ยวกัล่าสุดที่ที่โพสต์ลงในเฟซบุอะไรฮะจะมีคำว,ว่าช่างอะไรประมาณนีอ้อ๋อช่ ช,ชอช้างถ้าใครดูที่ตอบผมอะ่ะผมเคยไปผมไปไออัดรายการเนาะไปเจอพี่เบกกี้ก็เลยถามว่าพี่เบกกีแนะ้แนะนำผมหน่อยในะการใช้ชีวิตยังไงให้มันมีความสุขแกเลยบอกว่าใช้แบบใช้แบบชอช้างอะไรชอช้างช่างแม่งเออ<ม>ก็เลยใช้ของก็เลยเอาของแกมาใช้ในชีวิตเราบางอย่างเราก็ช่างมันเถอะอาจจะเจอเรื่องแบบไม่พอใจหรือเรื่องไม่ดีเราก็อาจจะปล่อยผ่านมั่งก็เลยพูดไปอย่งงังไงราะคนตีความว่าเราช่างช่างน,นั่นอะกับใครช่างน,นั่งกับใคร กับกับคนที่ทำให้เราปวดหัวเออเม็เป้าหมายใช่ไหมแบบตอนนั้นเราแบบมีอารมณ์แบบช่างช่างมันอะไร <c oughs> ใช่มีอยูม่มันก็มีอยู่อย่างที่คนเห็นน,นั่นแหละมันมีจริงอะพี่ไม่ได้โยนใครใช่ไหมฮะไม่ได้โยนใครใครจะรับก็รับเพราะว่าเราอยากอยากอยากระบายบ้างบางทีเนาะเราเรามีแต่เอาปัญหาเข้ามาหาเราอย่ิเรื่องของ ไม่ทงข่าวหรอฮะส่วนมากไม่ค่อยได้อ่านมีแต่คุณมาพูดให้ฟังอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่าผมก็กดผมไม่ได้กดติดตามเนาะคือเป็นเพื่อนในเฟซกันอยู่แต่ว่ากดอันโฟลว์ก็คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ดูการเคลื่อนไหวก็คือแต่รับฟังอยู่ว่าเขาเจอปัญหาอะไรต่างๆเราก็เพียงแค่ส่งกําลังใจให้เขาสู้ๆนะครับส่งยังไงอันนี้ส่งยังส่งแบบส่งผ่านจิตกระแสจะให้เราส่งเขาคำไปก็เขาไม่ใช่ <laughs> ส่งกระแสจิตเชื่อมจิตเล่อ้ไ่อเรู้สึกนที่เโดนของตีอไรกัางห้วรู้สอนงนอ้ก็จะให้ว่าอะไรไงอ่ะมันทุกสิ่งทุกอย่างอะไรก็ช่างมันเกือตัวเราหมายถึงว่าถ mm ้าเราจะแสดงออกไปให้มันดีมันก็ดี ถ้าเสด็จไปให้มันเป็นไงคือมันจะท้อนกับตัวเราเองหมดเลยนะพูดถึงวันนี้ที่ผมสัมภาษณ์ถ้าสัมภาษณ์ดีมันก็ออกไปดีมันก็กลับมาหาเราดีถ้าเราทำออกไปไม่ดีมันก็กลับมหาหาเราไม่ดีพราแล้วผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องใค,อใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นแต่ก็ส่งกำลังใจให้ทุกคนมันมีสิทธิ์พลาดพังกันได้แต่ก็อย่าพลาดบ่อยให้รู้ตัวได้ว่าให้รู้ตัวว่าตัวเองกำลังผิดพลาดอยู่อะไรแบบนี้เพราะว่าสังคมไทยเขาเป็นคนที่ใจดีอยู่แล้วแหละแต่แตสังคมไทยให้อภัาาย อะไรอย่างนี้ครับไอ้เรื่องคลิปที่ว่าลูกเราถามเราว่าทําไมพ่อไม่นอนก,กับแม่เลยอ๋อ,อคลิปอ๋อคลิปไลฟ์ส,สดเขาตัดลงวันนั้นน่ะผมไลฟ์ส,สดอยู่แล้วผมพูดว่าเนี่ยกำลังเช่าบ้านออฟฟิศอยู่นะกำลังหาบ้านอยู่ไม่มีบ้านอยู่เลยแล้วลูกก็นั่งอยู่ข้าง,างเราก็ลืมคิดไปล,ลูกเลยบอกว่าเอา้าจะไปหาบ้านทำไมในเมื่อพ่อก็มีบ้านบ้านเราอยู่นี่แม่ก็มีบ้านอยู่นี่ไปนอนที่บ้านเราสิ นั่นแหละลูกเลยถามามาเพราะเขาได้ยินแล้วเราเป็นยังไงบ้างร้องไห้เลยร้อ,องไห้เลยบ้านทาไมลูกถามอย่างนั้นเราเราก็ลืมตัวบ้านเราพูดให้ลูกได้ยินว่าลูกก็คิดว่าเอาบ้านเราก็มีนี่ทำไมท,ทำไมต้องไปหาเช่าบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาเองค่ะอธิบายสำหรับลูกว่ายังไงบ้างเผื่อว่าวันนี้เขาจะต้องถามว่าจะมาเลี้ยงพ่อแบบแรกอจะเปอนแบบเนี้ยอ๋อนณะวันนี้ก็อาจจะบอกว่าพ่อทํางานอยู่แต่เราไม่ได้บอกอย่างอื่นเพราะน้องเขายังเด็กมากแต่ เขาจะค่อยๆสืมซับเรื่อยๆเพราะเด็กทุกคนมันต้องรู้แหละเพราะว่าคนไทย70บกว่าล้านคนทุกคนน่าจะรู้จักคําว่าพ่อแม่จยห่างกันแต่เราจะให้เด็กเขารับรู้ยังไงให้ดีที่สุดพ่อก็พ่อก็สื่อสารให้มันดีที่สุดแม่ก็สื่อสารให้เข้าใจว่าเรามีพ่อแม่นะแต่ต่างคนต่างหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับขอย้อนนิดนึงเมื่อกี้ที่เหตุผลที่เราให้เขาอะไรอ่ะมันเป็นความรู้สึกของรู้สึกว่าจุกสิว่าลูกบอกว่า อาบ้านที่เรามีอยู่อะไรเงี้ยคือทําไมต้องไปอยู่ที่อื่นเราก็รู้สึก่อุ้ยลูกเราท่าแบบนี้เราสะเทือนใจเพราะว่าบ้านมันเพิ่งสร้างเสร,ร็จกนเดือนกร,รกฎาคมปีมุกี้นี้ซึ่งบ้านหลังเนี้ยเราสร้างยังไม่ถึงปีเลยเป็นบ้านที่เราตั้งใจสร้างให้ครอบครัวมีทั้งสาว,วน้ำมีสวนมีอะไรคือเป็นบ้านแบบบ้านแห่งครอบครัวจริงๆครับบ้านหลังเนี้ยบอกได้นตอนที่บอกจะขึ้นศาลนี่รอรอวันอันนี้คือเป็นปการเจอกัรจากที่แยกการใช่ไหมคะใช่เราเตรียมํำ ในในสารทางในสารแล้วก็สุดตัวข้างนอกผมไม่ได้เตรียมอะไรมากเลยผมพูดธรรมาชาติมาเลยไม่ไม่มีสคริปเวลาจะเจอเขาก็คือพูดความจริงหมดแต่ไม่ไม่เคยได้พูดกันนะเพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้มีโอกาสได้เคลียร์ต่อรองกันแล้วอาจจะไม่ลงตัวเพราะเราก็ต้องไปคุยกันข้างในในเรื่องของกฎหม,มายไม่ชวนครับ